นี่เอาคืนไปเลยเอาคืนไปเลย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ก็เนี่ยขนมที่ฉันซื้อไปเมื่อวานเนี้ยมันหมดอายุแล้ว
นี่คนสวย ร้านเฮียไม่เคยขายของหมดอายุนะจะบอกให้
นี่เฮียดูสิ มันเขียนปี64อ่ะแล้วปีนี้ปีอะไรปี67แล้วหมดอายุมา3 ปีแล้วเนี่ยนะ
จะบ้าเหรอนี่ ไปเอาของร้านอื่นมาแล้วก็มาใส่ร้ายเฮียหรือเปล่า
ฉันซื้อร้านนี้
ซื้อร้านนี้เหรอแล้วไหนหลักฐานมีเปล่า
โทษนะครับ ใจเย็นก่อนนะครับ เฮียครับถ้าเฮียอยากรู้ว่าเขาซื้อของร้านเฮียหรือเปล่าเฮียก็ เปิดกล้องวงจรปิดดีครับอ๋ออยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ยไม่ต้องเปิดหรอกเสียเวลาเนี่ยอยากได้เงินมากใช่ไหมได้100เอาไป จะได้สบายใจ
เฮียครับคือผมเห็นข้างนอกร้านติดว่ารับสมัครพนักงานนะครับผมมาสมัครงานครับ อันนี้เอกสารผมครับ
จบแค่ม.6 นี่ร้านเฮียรับเฉพาะคนจบบัญชี
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ ร้านเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะ รับคนจบบัญชีเลยเหรอ
คุณไม่เป็นไรหรอกครับ คือผมโดนปฏิเสธเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะครับ
โอ้ยน่ารำคาญจริงไป
เอา อะไรอีกวะเฮียครับไม่รับสมัครคนเหรอครับ
เออฉันขอดูเรซูเม่คุณหน่อยนะคะ
อ๋อได้ครับยินดีครับนี่ครับ
อืม ดูแล้วประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แถมยังเคยเป็นเซลล์ด้วยอ่ะ
ใช่ครับผมทำมาหลายอย่างเลยนะครับก่อนหน้านี้
ตอนนี้บริษัทเพื่อนฉันน่ะกำลังรับสมัครพนักงานใหม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันถามให้นะ
เออขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ครับ
boss ครับ การศึกษาจบแค่ม.ปลายเนี่ยผมว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานของเรานะครับ
จบแค่ม.ปลายแล้วทำไมล่ะคะ
ก็บริษัทเราครับมีแต่คนจบโทไม่ก็จบนอก ผมว่าถ้ารับคนจบม.ปลายมาแบบเนี้ยมันจะเป็นภาระเราเปล่าๆนะครับ
ที่คุณแชมป์พูดเนี่ย กำลังหมายถึงการศึกษายิ่งสูง การทำงานก็จะยิ่งเก่งใช่ไหมคะ
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วครับ boss
แล้วทำไมยอดขายของบริษัทเราปีนี้เนี่ยถึงตกลงไปถึง 30% ล่ะคะเพราะคนเก่ง
<laughs> เออคือว่า
สรุปยังไงคะ
เออผมว่าเอาน้องเขามาทดลองงานกันมาได้ครับ
ได้ค่ะ แล้วก็อย่าอคติกับเขามากนักล่ะ
ได้ครับ boss งั้นขอตัวก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ คุณแชมป์ใช่ไหมครับ
นี่เนสันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่งานแรกของนายนะ
ได้ครับ คุณแชมป์ครับผมไม่เข้าใจครับทำไมผมต้องทำยอด มากกว่าคนอื่นตั้ง 30% นะครับ
นี่ มีปัญหาเหรอไอเด็กจบม.6
<laughs> แต่ผมว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
ไม่ยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ แกเป็นแค่เด็กฝึกงานจบม.6 คนอื่นเนี่ยเขาจบสูงกว่าแกต้องเยอะ แบบเนี้ย มันยุติธรรมหรือเปล่าวะ
ครับคุณแชมป์ เรื่องเงินเดือนที่ของผมเนี่ยต่ำกว่าคนอื่นเนี่ยผมเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าวุฒิการศึกษาของผมเนี่ยไม่ได้สูงเท่ากับคนอื่นที่จบสูงนะครับ แต่ผมเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานตั้ง5 ปีเลยนะครับ
นี่ซัน เห็นบริษัทไหม บริษัทเราเป็นบริษัทใหญ่โต แกมีแค่ประสบการณ์เนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกเว้ย
แต่ว่า
ซัน ลองคิดดูนะ ของที่นายเคยทำหายตอนวัยเรียนเนี่ย นายจะมาตามหาตอนทำงานเนี่ยมันไม่ได้หรอก หัดเจียมสภาพตัวเองซะบ้างเข้าใจไหม
ครับเข้าใจแล้วครับ
ไป
ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
จบแค่ม.ปลาย
อ้าวคุณซัน
เอ้าเบิ้ม สวัสดีครับ
แล้ว เป็นยังไงบ้างคะทำงานราบรื่นดีไหมคะ
ก็ดีครับช่วงนี้ทำโอทีเยอะมากเลยครับยังไม่มีเวลาไปขอบคุณคุณเปิ้ลเลยนะครับ <laughs> ที่ฝากงานไว้ให้
อุ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ช่วงนี้ฉันก็งานยุ่งมากค่ะพอดีว่าบริษัทของฉัน
ครับ
อ๋อ ฉันหมายความว่า ช่วงนี้ฉันงานยุ่งมากเลยค่ะนี่ก็เพิ่งออกไปคุยงานกับลูกค้าข้างนอกมาค่ะ
อ๋อดีเลยครับงานเยอะดีแล้วครับ
ยังไงก็พักผ่อนนะคะอย่าหักโหมงานมากเกินไป
ครับเช่นกันนะครับ นี่ครับผมขอตัวที่กินมาม่าต่อนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ฮัลโหลครับคุณแชมป์ อะไรนะครับ
ไอ้ซัน ฟังฉันนะ พรุ่งนี้แกไปหาลูกค้าด้วย ยังไงภายในสิ้นเดือนนี้ต้องมีลูกค้าเพิ่มมาอีก10 ราย
โอ้โหคุณแชมป์ครับ10 รายเลยเหรอครับแต่เดือนนี้ผมทำโอทีเกือบทุกวันเลยนะครับ นี่ผมยังไม่ได้นอนไม่ได้พักเลยนะครับ
แกยังอยากทำงานที่บริษัทนี้ต่อเปล่าวะ
ครับยังอยากทำอยู่ครับ
ถ้าอยากอ่ะก็ทำตามที่ฉันสั่งเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับคุณแชมป์ ครับสวัสดีครับ
เออ คุณสันคะ
อ้าวคุณเปิ้ล
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ฉันฝากของอย่างหนึ่งไปให้คุณแชมป์หน่อยสิคะ
ได้สิครับไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ
คุณแชมป์ครับผมมี เรซูเม่มาให้ดูครับ
นี่ซัน ตัวแกเนี่ยยังเอาตัวเองไม่รอด ยังมาแนะนำงานให้คนอื่นอีกเหรอวะ อ๋อ และจากที่ฉันประเมินแกคร่าวๆแล้วเนี่ยแกน่าจะไม่ผ่านว่ะ ฉันว่าแกเนี่ยเก็บข้าวเก็บของแล้วรีบออกไปซะไป
ทำไมผมถึงไม่ผ่านนะครับ ผมยังทำเพื่อบริษัทไม่พออีกเหรอครับ
ซัน แกไม่ผ่านตั้งแต่แกจบม.6 แล้ว
นี่ แปลว่า ต่อให้ผมทำเพื่อบริษัทแค่ไหนเนี่ย ผมก็ไม่ถูกยอมรับจากคนที่นี่เหรอครับ
ไอ้ซัน ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ มันมีเส้นบางๆระหว่างคนจบสูง กับพวกเรียนต่ำๆอย่างแกว่ะ รับสภาพตัวเองให้ได้เนาะ
เก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้
boss
อะไรนะครับ boss เหรอฮะ
คุณแชมป์ คุณแชมป์ลองดูสิคะว่าเรซูเม่เล่มนี้มันเป็นของใคร
เฮ้ย นี่เรซูเม่คุณเปิ้ลเหรอครับ
ใช่ค่ะ เรซูเม่ของฉันเอง และฉันก็จบแค่ม.ปลาย ถ้าอย่างนั้นคุณแชมป์ก็ไม่อนุมัติอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คุณเปิ้ลครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณเปิ้ล
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ คุณลองดูมือถือคุณสิคะว่ามีเมลจากฝ่ายบุคคลส่งเข้ามาหรือเปล่า
ไล่ออก คุณเปิ้ลครับอะไรกันนะครับคุณเปิ้ล
ใช่ค่ะฉันไล่คุณออก
คุณเปิ้ลครับ คืออย่างนี้นะครับผมอธิบายได้นะครับคุณเปิ้ล
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะเชิญค่ะออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
คุณเปิ้ลครับ
ไปค่ะหรือว่าจะต้องให้ฉันเรียกรปภ.มาไล่ออกไป
ครับครับ
คุณเปิ้ลครับ
ฉันต้องขอโทษคุณซันด้วยนะคะ ที่ไม่ได้บอกความจริงตั้งแต่ทีแรกอะ คุณซันคะ ไม่ว่าคุณซันจะจบวุฒิอะไรมาเนี่ย ฉันเชื่อนะคะ ว่าคุณซันถ้าเกิดว่าตั้งใจแล้วก็ขยันในการทำงาน ผลลัพธ์มันจะออกมาดีแน่นอนค่ะ อ้อ ฉันขอต้อนรับเข้าสู่บริษัทของเรานะคะ
ต้อนรับเข้าสู่บริษัท นี่แปลว่าผมได้งานที่นี่แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
เฮ้ยซัน ผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะ
ใครไม่รู้เข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาได้ไงเนี่ย
เอออันนี้ใช่บ้านเลขที่151หรือเปล่าคะพอดีว่าเขาจ้างฉันมา entertain นะคะ
ไม่ใช่ บ้านหลังเนี้ย เลขที่115
อ๋อ งั้นฉันคงเข้าผิดหลังอะค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆค่ะขอโทษด้วยนะคะ
เออ น้องวันหลังอย่าเข้าผิดหลังอีกนะ โอ้โห เด็ก entertain ผมไม่รู้จัก ใครก็ไม่รู้ จริง
ไม่ต้องพูด
อ้าว
คิดว่าโป๋จะเชื่อซันเหรอ
โห เชื่อผมเลยนะ ผมพูดเรื่องจริง ผมไม่เคยเจอหน้ามาก่อน
ก็บอกไม่ต้องพูดไง ไปดูเลยว่ามันออกจากบ้านหรือยัง ไปสิ
จ้ะ ไม่รู้จริงๆนะใครไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
โอ้เฟิร์นเดี๋ยวก่อนสิเฟิร์น นี่จะไปไหนเนี่ย
คุณนั่นแหละอธิบายมา อะไรเนี่ยนี่เฟิร์นอุตส่าห์แต่งตัวมาหาคุณเนี่ย แต่คุณกลับเซอร์ไพรส์เฟิร์นแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นก็ผมบอกคุณไปแล้วไงว่า วันนี้โป๋เขาลางานครึ่งวันจำไม่ได้เหรอไง
เออจริงด้วยว่ะ ฉันลืมอ่ะ แต่ฉันอุตส่าห์แต่งตัวแบบนี้มาหาคุณอ่ะคุณไม่ชอบเหรอคะ
นี่ ชอบสิ ชอบมากด้วยนะ แต่ว่า วันเนี้ย คุณกลับไปก่อนนะ โอเคไหม
คุณจะบ้าเหรอนี่เฟิร์นมาถึงนี่แล้วคุณจะให้เฟิร์นกลับเนี่ยนะเฟิร์นอุตส่าห์แต่งตัวแบบนี้มาหาคุณน่ะ ยังไงเฟิร์นก็ไม่กลับ
เจ้าแบบนี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวคุณไปรอแถวนี้ก่อนนะ แล้วก็ ถ้าโป๋มันไปเนี่ย เดี๋ยวผมโทรหาคุณ โอเคไหม
ก็ได้ค่ะ
ถ้างั้น เดี๋ยวผมโทรหานะ
อืม
ไป ไปแล้ว ไป
มันไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วจ้ะไล่ไปแล้ว
ทำไมชอบหาแต่เรื่องเข้าบ้านฮะ
เฮ้ย อย่ามาโทษกันได้ปะ ก็เขาเข้าผิดหลังเองนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับซันเลย
แล้วผู้หญิงบ้านนั้นน่ะเขารู้หรือเปล่าเนี่ยโปว่านะโปไปบอกดีกว่า
เอ้ยไม่ต้อง ไปบอกเขาหรอกนะ รู้แค่ว่าซันเนี่ยรักผมแค่คนเดียวแล้วก็ไม่เคยนอกใจ เข้าใจไหม
เข้าใจแต่ว่าผู้หญิงบ้านนั้นเขาก็ไม่ควรที่จะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ไหมอ่ะ
เอ้ยมันก็เป็นเรื่องของบ้านเขาดิไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขา รู้ว่าแค่ว่าผมเนี่ยรักคุณนะและไม่คิดจะนอกใจก็แค่นั้นเองโอเคไหม
อ๋อโอเคก็ได้
เอ้ย คุณนี่มันบ่ายกว่าแล้วเนี่ยมีสอนดนตรีไม่ใช่หรอเดี๋ยวรถติดนะไปไม่ทันนะ
โอ้จริงด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมรีบไปก่อนนะ
อืมเดี๋ยวผมจะล็อกประตูให้ดิบดีเลย
อืม บ้าน151เหรอ บอกเขาดีไหมว่า เอาวะ ขอโทษนะคะมีใครอยู่บ้านไหมคะ
ลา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 
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
โป๊ โป๊มาหาใครอะ
อ๋อพอดีว่าโปมาหาเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
อ๋อหลังนี้เหรอเพื่อนเช็คเองพอดีว่าเขาไปเที่ยวต่างประเทศตั้งหลายวันแล้ว มีอะไรเหรอ
ไปเที่ยวต่างประเทศเหรอพอดีว่าโปเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาบ้านหลังนี้นะ
เฮ้ย จะเป็นไปได้ยังไงถ้ามีคนอยู่ประตูบ้านก็ต้องเปิดแล้วสิ โป๋มีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีอะไรอ่ะงั้นโปขอตัวก่อนนะ
เอ้า อะไรของโป๋เขาวะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ลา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 อุ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยเว้ยฝนก็ตก
นี่ คราวหน้าคราวหลังจะมาเนี่ย โทรบอกกันก่อนนะเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
ทางสะดวกแล้วนี่ไง
ซัน
เฮ้ย หมอ
บอกว่าแล้ว ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ซันโปถามหน่อยเถอะว่าผมไม่ดีตรงไหนหรอ มาวางแผนอนาคตด้วยกันไม่ใช่หรอซัน
คือว่า
ไม่ต้องอธิบายค่ะเดี๋ยวฉันอธิบายเอง นี่คุณฉันกับพี่ซันเนี่ยเราคบกันมาสักพักแล้วนะคะ พอเงี้ยคุณรู้แล้วใช่ไหมงั้นก็เชิญคุณเนี่ยเก็บกระเป๋านะคะออกไปจากบ้านพี่ซันได้แล้วค่ะเชิญ
เดี๋ยวก่อนนะ ซันเขาไม่ได้บอกเธอหรอกเหรอ ว่าบ้านหลังเนี้ย มันเป็นชื่อฉัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของมันเนี่ย ก็เป็นของฉัน มันเป็นชื่อฉันทั้งหมด
อะไรนะพี่ซัน นี่ทำไมพี่ไม่บอกฉันน่ะ อธิบายมาสิ
ก็พี่ไม่อยากเสียน้องเฟิร์นไปไง
ได้ ฉันไปเอง
เฟิร์น น้องเฟิร์นจ๋าคือ โหคือเรื่องนี้มัน
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วซัน หุบปากของคุณแล้วออกไปจากบ้านนั้นซะ ไปสิ ไป
เออไปก็ได้รู้แล้ว
ไป
รู้แล้ว น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นรอพี่ด้วย